มาผูกเรื่องผูกนิยายว่าทักษิณเนี่ย พยายามจะยกบ่อน้ำมันกลางทะเลให้ฮุนเซนไปหาผลประโยชน์2อัน เอาแล้วติ่งเอ้ยคลิปนี้ถ้าฟ้อง รอดยากนะทำไมมึงไม่ตั้งคำถามกับไอ้พวกนั้นบ้างไอ้ประยุทธ์อย่างเงี้ยตั้งมันดิตั้งคำถามมันดิตั้งคำถามไอ้ประวิตรดิ ตั้งคำถามไปยังไอ้ซอกลาวนะที่คุมพื้นที่ทางการเมืองแถวอีสานใต้บ้างสิ ตั้งคำถามไปยังมันบ้าง แต่วันนี้เสือกมาตั้งคำถามเนี่ยรัฐบาล อุ๊งอิ๊งหาว่าขายดูดิ <laughs> มาผูกเรื่องผูกนิยายว่าทักษิณเนี่ย พยายามจะยกบ่อน้ำมันกลางทะเลให้ฮุนเซนไปหาผลประโยชน์2อัน นี่มึงสร้างนิยายกันขนาดนี้นี่มันเข้าข่ายลักษณะเนี่ย เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่นลักษณะนี้ คือผมเคยพูดกลยุทธ์อย่างหนึ่งเรียกว่า ถ้าเราตด รู้นะเราตดเนี่ยเราต้องรีบกล่าวหาคนอื่นก่อนเลย ไอ้เนี่ยตดนะทุกคนก็จะกล่าวหาคนนั้นจนลืมเรา นะครับถ้าทำชั่วต้องทำอะไรชั่วมึงต้องการกลบเรื่องนี้มึงลุกขึ้นมากล่าวหาคนอื่นก่อนนี่คือกลยุทธ์กลวิธีที่ใช้กันมาหลายสิบปีแล้วในประเทศไทย นะโยนขี้ให้คนอื่นแล้วก็ลืมไปเลยว่าขี้นี่จริงๆแล้วเป็นของไอ้คนโยนนั่นแหละ ใช่หรือเปล่า อ่ะนี่ฮะ คลิปน้องติ่งมัลลิกาล่าสุด ผมไม่รู้นะว่าติ่งเขาพูดด้วย ความเข้าใจ ผิดๆหรือว่าเจตนาพูดใส่ร้ายแต่อย่างไรก็ตามจะเป็นเจตนาพูดผิดๆหรือใส่ร้ายไม่มีใครก็ฟังไม่ขึ้นแล้วครับว่าไม่เจตนาเพราะ ติ่งมัลลิกาเนี่ยเขาจบด็อกเตอร์ ก็เป็นนักการเมืองแถวหน้านะอยู่ในสภามาก่อน ตำแหน่งเขาอยู่ในประชาธิปัตย์เมื่อก่อนนี่ถึงเป็นที่ปรึกษานะครับนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ติ่งมัลลิกาเนี่ยโง่ไม่ได้เลย นะ ฉลาดน้อยยังไม่ได้เลยจะต้องรู้เรื่องหมดกฎหมายทางทะเลกฎหมายยังไงเส้นเขตแดนเป็นอย่างไร แต่เนี่ยท่านฟัง มาพูดคลิปนี้นะ ผมฟังในประมาณครึ่งคลิปผมบอก เอาแล้วติ่งเอ้ย ติ่งเอ้ย นี่ผมยังไม่รู้นะทักษิณจะใจดีไหมนะ แต่ผมบอกให้ฟังว่าคลิปนี้ถ้าฟ้อง รอดยากท่านฟัง